สวัสดีครับ ผมนิธิโรจน์เสรีกุลชัยครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยมีความฝันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็วันหนึ่งครับพอเราจบการศึกษานะครับทำงานประจำถึงห้าปีครึ่ง แล้ววันหนึ่งเนี่ยผมก็ยังมีรายได้ที่ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับทำให้ผมเนี่ยสะดุดกับคำถามสี่ข้อนี้ครับ ลองถามตัวเองดูนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ครับ คุณรักงานที่คุณทำอยู่หรือเปล่าครับ คุณพอใจกับรายได้ที่คุณได้อยู่หรือไม่ครับ คุณมีเวลาใช้เงินที่คุณได้มาหรือไม่ครับ อีกห้าปีเราเคยถามตัวเองบ้างไหมครับว่าชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนรู้แล้วแต่มีความฝันครับ ผมก็เคยใฝ่ฝันครับ เงินเก็บสักสิบล้านครับ บ้านเดี่ยวครับ ราคาสักสิบล้านบาทครับ รถเบนซ์สักคันหนึ่งคันละสามล้านบาทครับ แล้วก็ท่องเที่ยวสักครั้งละแสนครับ เป็นเวลาสักสิบปีครับ เป็นเงินก็ประมาณสักหนึ่งล้านบาทนะครับ ผมเอามาบวกๆกันแล้วครับ รวมๆกันได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ล้านบาทครับ ลองคิดง่ายๆดูนะครับ วันหนึ่งครับ ถ้าเราทำงานประจำสมมุติว่าเรามีเงินเดือนสัก สามหมื่น บาท สมมติว่าเราเก็บได้สักเดือนละหมื่นบาทครับ ถ้าเก็บได้หนึ่งปีประมาณ สิบสอง เดือนคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ถ้าเก็บไปสิบปีคือ หนึ่งล้านสองแสน บาท เก็บไปร้อยปีครับ สิบสอง ล้านบาท แต่ผมเคยใฝ่ฝันถึง ยี่สิบสี่ ล้านบาทครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยใฝ่ฝันอะไรเยอะแยะมากมายครับ แล้ววันหนึ่งครับ เราก็เคยคิดว่าเราทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว ผมก็สรุปตรงนี้อีกครับ ก็บอกว่าให้ลองกล้าคิดออกจากกรอบครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เคยอยู่ในกรอบครับ พอพอออกมาครับ โลกกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกินครับ ผมก็เริ่มคิดสิ่งใหม่ๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ผมสรุปอีกคำหนึ่งครับ เขาบอกว่าเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงความคิดชีวิตก็เปลี่ยน เราสามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ เราสามารถพลิกชีวิตได้ เขาบอกว่าธุรกิจของธุรกิจนี้เขาเรียกว่าธุรกิจของการให้โอกาสผู้คนครับ แล้ววันหนึ่งครับ พอผมเริ่มเปิดใจครับ ศึกษาดูครับ อ๋อ ธุรกิจเนี้ยมันแตกเหมือนแหนครับ แตกเหมือนใยแมงมุมครับ แตกยังไงครับ นี่คือบ่อน้ำนะครับ บ่อแหนครับ แหนเต็มบ่อเลยครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ บ่อ A ครับ แหนเต็มบ่อเลยครับ บ่อ B ไม่มีแหนสักเม็ดครับ ทำไงให้บ่อ B เต็มไปด้วยแหนครับ คือเราก็กำบ่อ A ไปปาบ่อ B ครับ สักพักบ่อ B ก็เต็มไปด้วยแหนครับ แล้วก็กำไปปาบ่อ C บ่อ D บ่อ E บ่อ F ครับ ถามว่าแต่ละบ่อเนี่ยโตพร้อมกันไหมครับ ไม่ได้โตพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าแต่ละบ่อเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าน้ำในบ่อแต่ละบ่อเนี่ยมีน้ำเสียปนเปื้อนไหม มีสารเคมีปนเปื้อนไหมอะครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับคนที่เราไปชวนนะครับ เราก็สามารถที่จะไปบอกเขา บางคนก็สนใจ บางคนก็ไม่สนใจครับ คนไหนสนใจเราก็คุยต่อครับ คนไหนไม่สนใจก็ไม่เป็นไรครับ เราก็หาใหม่ครับ เราก็ชวนตั้งแต่ A ถึง Z กอไก่ถึงฮอนคู่หนึ่งถึง Infinity ครับ คนไหนสนใจเราก็คุยต่อ คนไหนไม่สนใจเราก็ next ครับ คนต่อไปครับ ทำไมต้องทำเครือข่ายครับ หนังสือเล่มนี้ครับ Business School ครับ หรือโรงเรียนสอนธุรกิจครับ ท่านโรเบิร์ต คิโยซากิท่านเขียนไว้นะครับ ท่านบอกว่าพ่อรวยของผมสอนว่าคำที่ทรงพลังที่สุดในโลกนะครับ คือคำว่าเครือข่าย ท่านยังพูดอีกด้วยว่าคนที่รวยที่สุดในโลกครับ มองหาวิธีการสร้างเครือข่ายครับ ในขณะที่คนอื่นมองหางานทำ เรามาดูนะครับ เครือข่ายธุรกิจแฟรนไชส์ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วเราเคยคิดไหมว่า เซเว่น เนี่ยจะเปิดในปั๊มถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แต่ทุกท่านทราบไหมครับว่าทุกวันนี้ เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยมี สี่ถึงห้าพัน สาขาแล้วในปัจจุบันครับ โลกมันเปลี่ยนไปครับ เรามาคิดกันง่ายๆดูนะครับว่าเครือข่ายเซเว่นในปัจจุบันน่ะตีสัก สี่พัน สาขาแล้วกัน สมมติว่า ซี พี ได้รับค่าลิขสิทธิ์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุกสาขาของเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ในหนึ่งวันเนี่ยร้านเซเว่นสมมุติว่าขายได้เพียง หนึ่งร้อย บาทครับ ซี พี จะได้รับเงินนะครับต่อสาขาสมมุติว่า สามสิบห้า บาท คูณ สี่พัน สาขาคือ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทครับ หนึ่งเดือนนะครับ ซี พี จะได้เงินจากเซเว่น สี่ล้านสองแสนบาท ถามว่าเซเว่นหนึ่งสาขา มี ยอดขาย หนึ่งร้อย บาทเหรอครับ ไม่นะครับ บางสาขาขายได้เป็นแสนต่อวันนะฮะ ซึ่งในหนึ่งเดือนน่ะ ซี พี อาจจะได้ถึง สี่พันสองร้อย ล้านหรือ สี่หมื่นสองพัน ล้านเลยนะครับ ต่อเดือนนะครับ เรามาดูนะครับ แต่ถ้าเราลงทุนทำเซเว่นนะครับ เปิดร้านเซเว่นขึ้นมาเนี่ย เราลงทุนตั้งสามล้านบาทครับ แต่เอมสตาร์ครับ เพียงแค่ สามร้อย บาท มันเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันต่อนะครับ เราเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อจากห้างครับ มาเป็นที่ธุรกิจเอมสตาร์เน็ตเวิร์กนั่นเองครับ ช้อปปิ้งง่ายๆ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ด้วยด้วยครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าวันนี้เราไปซื้อของตามห้างต่างๆ เราก็ได้แค่เพียงแค่เงินทอนนะครับ แต่ถ้าเรามาซื้อที่เอมสตาร์เราจะได้โบนัสกลับไปครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็คือว่าโครงสร้างธุรกิจทั่วๆไปนะครับ จากโรงงานครับ ผู้ผลิตครับ ผ่านค้าส่งค้าปลีกถึงมือผู้บริโภคนะครับ ก็คือตัวเราเนี่ยครับ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค้าส่งค้าปลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงมือเราเนี่ย หนึ่งร้อย บาทครับ เราเพียงแค่ตัดค้าส่งค้าปลีกออกไปเท่านั้นเองครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แทนต้องจ่ายค้าส่งค้าปลีก ค่าโฆษณา สต็อกสินค้า ค่าพนักงานขาย ค่าเช่าสถานที่ต่างๆครับ เขาตัดตรงนี้มาให้กับคุณและเครือข่ายผู้บริโภคของคุณนะครับ แผนของเราชื่อแผน Star Matching ครับ เราสามารถสร้างธุรกิจได้ทั่วโลกนะครับ แผนของเราคือเป็นแผนแบบ One Code One World ครับ มารู้จักแผนของเราก่อนนะครับ ก็คือธุรกิจเครือข่ายที่มีลักษณะเฉพาะตัวไม่เหมือนใครครับ แตกต่างจากธุรกิจที่เคยรู้จักครับ ทำง่ายได้ผลตอบแทนเร็วครับ และก็ต่อเนื่องทำมากได้มากครับ มาก่อนมาหลังไม่สำคัญครับ แซงกันได้ครับ ไม่มีหัวหน้าไม่มีลูกน้องครับ ทำงานเป็นทีมครับ ไม่ปล่อยให้ทำงานโดยโดดเดี่ยวครับ การร่วมเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจเอ็มสตาร์นะครับ เพียงแค่ สามร้อย บาทครับ เราสามารถเป็น member ได้นะครับ สิทธิ์ที่เราจะได้รับนะครับ ซื้อสินค้าในราคาสมาชิกครับ รับความคุ้มครองชีวิตครับ ด้วยประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาทครับ ถ้าสมัครเดี่ยวครับ แต่ถ้าเราสมัครคู่นะครับ ก็คือคนละ ห้าหมื่น บาทนะครับ กันในฐานะสามีภรรยาเท่านั้นนะครับ เราจะได้รับชุดเริ่มต้นธุรกิจพร้อมบัตรสมาชิกนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์รับรายได้ตามแผน Star Matching นะครับ เพียงแค่เราซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน พี วี นะครับ โดยเฉลี่ยประมาณ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับ หนึ่ง พี วี เท่ากับ สาม บาทนะครับ จาก Member เราเป็น Supervisor ทันทีครับ เราจะได้รายได้ทั้งหมด เจ็ด ทางตามแผน Star Matching นะครับ ทางที่หนึ่งนะครับ กำไรขายปลีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางที่สองครับ โบนัสสาขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางที่สามครับ โบนัสส่วนบุคคล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางที่สี่ครับ โบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางที่ห้าครับ โบนัสทีมแข็ง สิบถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางที่หกครับโบนัส Star Matching ทีมแข็งชั้นลูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และทางที่เจ็ดครับโบนัส Star Matching ทีมแข็งชั้นหลาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราสามารถดำรงคุณสมบัตินะครับในฐานะ supervisor นะครับโดยมียอดส่วนตัวนะครับเพียงสามร้อย พี วี ต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับเราก็สามารถที่จะรับรายได้ตลอดไปนะครับเรามาดูข้อที่หนึ่งนะครับกำไรขายปลีก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวไวท์สตาร์ครับราคาขายปลีกเนี่ยเก้าร้อยบาทครับราคาสมาชิกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับเรากำไรทันทีครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับโบนัสทางที่สองนะครับก็คือว่าเขาจะคำนวณจากทุกๆยอดธุรกิจส่วนตัวของสาขาที่เราแนะนำใน หนึ่งพัน พี วี แรกนะครับก็คือทุกๆคนที่เราชวนครับของใครของเขานะครับฉะนั้นนะครับคนไหนเราชวนเราได้ครับยกตัวอย่างครับใน A ครับใน A เขาซื้อพันคะแนนครับเราก็ได้ค่าโบนัสสาขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับใน B ครับเขาซื้อ หนึ่งพัน คะแนนครับเราก็ได้โบนัสสาขาคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพันคะแนนคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยบาทครับไม่จำกัดจำนวนครับโดยทั่วไปแล้วครับเมื่อเราชวนคนแล้วเนี่ย A B C แล้วเนี่ยเราจะมาติดแบบนี้ครับเป็นดาวกระจายแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแผน Star Matching ไม่ต้องครับเราเพียงแค่ชวนแล้วเรามาต่อครับจะต่อ A หรือต่อ B ก็ได้แต่ในที่นี้ครับเรามาต่อ B นะครับเราจะช่วยทำงานนะครับแล้วก็ช่วยกันเป็นทีมนะครับฉะนั้นนะครับแผนของเราเนี่ยสีส้มๆคือคนที่เราชวนครับสีขาวๆคือคนที่แต่ละท่านนะครับชวนแล้วก็โยนลงไปกันช่วยกันเป็นทั้งสองฝั่งนะครับช่วยกันเป็นทีมเลยนะครับอย่าง E ครับเขาซื้อทีละห้าร้อยคะแนนนะครับเราก็ได้ห้าร้อยคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งร้อยบาทสองครั้งก็คืออีกหนึ่งร้อยบาทนะครับดูนะฮะเราก็ต่อเป็นสายงานครับสองฝั่งครับให้เติบโตนะครับแบบลึกไม่จำกัดชั้นนะครับนี่คือโบนัสในสิ่งที่เราให้การแนะนำโดยตรงนะครับโบนัสข้อที่สามนะครับโบนัสส่วนบุคคล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสมมติว่าเราเป็น A ใช่ไหมครับทุกท่านเป็น A นะฮะทุกท่านซื้อ ห้าพัน พี วี ครับถ้าเราไปซื้อของตามห้างถ้าเราซื้อเยอะเราก็ได้เพียงแค่เงินทอนนะครับแต่ถ้าเรามาซื้อที่ เอ็ม Star เนี่ย หนึ่งพัน พี วี แรกนะครับคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสองร้อยบาทคิดเป็นโบนัสสาขาให้กับผู้แนะนำของเราครับ สี่พัน พี วี ที่เหลือครับคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเท่ากับแปดร้อยบาทคิดเป็นโบนัสส่วนบุคคลให้กับตัวเรานะฮะฉะนั้นนะครับเราคิดตามดูนะฮะเหมือนกับตอนที่เราเรียนหนังสือครับที่โรงเรียนนะครับมันมีสหกรณ์อยู่ใช่ไหมครับที่เราได้รับเงินปันผลเนี่ยคือสหกรณ์ในโรงเรียนครับแต่ถ้าเป็น เอ็ม Star เนี่ยคือสหกรณ์ระดับโลกนะครับเพราะเรามีสาขาไปทั่วโลกครับแล้วเราสามารถทำธุรกิจไปทั่วโลกได้เลยเป็น One Coast One World นะครับข้อที่สี่ครับโบนัสทีมอ่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากด้านที่มียอดธุรกิจที่น้อยกว่าครับยกตัวอย่างนะครับดูนะครับยวงซ้ายแล้วก็ยวงขวานะครับยวงซ้ายนะครับนับแต้มตั้งแต่ตัวเราลงไปทั้งระบบเลยครับได้ หกแสน คะแนนครับยวงขวานะครับทั้งยวงเลยครับนับได้ทั้งแบบลึกไม่จำกัดชั้นเลยครับได้ สี่แสน คะแนนบริษัทบอกว่าฝั่งไหนมีคะแนนเยอะเรียกว่าทีมแข็งครับฝั่งไหนมีคะแนนน้อยเรียกว่าทีมอ่อนครับบริษัทบอกว่าจะเอา สี่แสน คะแนนในทีมอ่อนมาคำนวณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้กับเราทันทีครับเท่ากับ แปดหมื่น บาทครับเรามาดูโบนัสข้อต่อไปนะครับโบนัสข้อที่ห้าครับโบนัสทีมแข็งครับ สิบ ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ คำนวณโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดธุรกิจแบบ balance นะครับมันคืออะไรครับก็คือว่าเหมือนเดิมครับ หกแสน สี่แสน ครับบริษัทบอกว่าจ่ายที่ทีมแข็งครับตัดสมดุลที่ทีมอ่อนครับเอา สี่แสน มาคิดครับคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายให้เราทันทีครับ สี่หมื่น บาทครับฉะนั้น